ก็ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็น้องๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ถ้าใครเริ่มเห็นข่าวแล้วก็จะเห็นว่าหัวข้อใจความหลักสำคัญของเราคือการจัดตั้งสิ่งที่เราเรียกว่ายานแม่หรือ Mothership นะครับ
เป็นบริษัทใหม่นะครับ ชื่อ SCBX ถ้าดูโลโก้ บนเสื้อผมนะครับหน้าอก โลโก้จะเป็นแบบนี้ ชื่อบริษัทคือ SCBX เป็นบริษัท ที่ไม่ใช่แบงค์นะครับ อันที่สองเนี่ยก็คือ สิ่งที่เราจะทำก็คือจะขอ มติผู้ถือหุ้น ในการที่ผู้ถือหุ้นของแบงค์ ในการที่จะ ทำ share swap ภายใต้ SCBX มันจะแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือจะเป็น Cash Cow Cash Cow ก็คือแบงค์ นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น New Growth ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งที่ SCBX ในฐานะยานแม่ของ Group SCB จะมุ่งเน้นการเติบโตเรื่องของ growth โดยที่ไม่ต้อง compromise โดยที่ไม่ต้องทำภายใต้กรอบของ risk appetite นี่ผมอยากจะให้ดู vision และก็ mission ของ SCBX นะครับ SCBX ทุกท่านคงเห็นสไลด์นะครับว่า vision ใหม่ของเราคือจะเป็น the most admired financial technology group in ASEAN นะครับ translate ออกมาเป็นอะไรได้บ้าง ผมคิดว่าจากสิ่งที่เราเป็นแบงค์นะครับ ขยายกิจการไปสู่ทิศทางที่จะกลายเป็นบริษัทจดทะเบียนในช่วง 3-5 ปีข้างหน้าจากนี้ Make finance simple, accessible and affordable for all through the power of technology and innovation นะครับ CEO ทุกคนบอร์ดของแต่ละบริษัทจะมี governance ในการ run ขับเคลื่อนธุรกิจของบริษัทเหล่านั้น การจะมี center ของ บทบาทในการ optimize เรื่องของ compliance ซึ่งพวกเราทราบกันดีอยู่แล้วว่า cost ของ compliance ในยุคนี้นั้นเนี่ยมีสูงมากแค่ไหน ถ้าเราทำสำเร็จใน 5 ปีข้างหน้า ผมเชื่อว่าเราจะ achieve customer base 200 ล้านคน ผมคิดว่าเราจะเพิ่ม quality earning ได้ถึง 1.5 ถึง 2 เท่า และเราเชื่อว่า market cap ของ SCBX ในภาพรวมปีที่ 5 น่าจะขึ้นไป น่าจะไปถึง 1 ล้านล้าน อันนั้นก็คือสิ่งที่เป็นเป้าหมายของเราเป็นเสาหลักในการช่วยเหลือสังคม แล้วก็ดูแล เรื่องของการรักษาโลกของเราให้ลูกหลานของเราในอนาคตมีผลกระทบใดๆ เพราะว่าแบงก์ก็จะยังเป็นแบงก์เป็น SCB สยาม Commercial Bank มีโลโก้ใบโพปกติ ตึกที่เราอยู่ตรงนี้ที่รัชโยธินก็เป็นที่ทำการของแบงก์